สวัสดีครับ มาแชร์หุ้นปันผลนะครับ QQQI นะครับ เงินปันผลเพิ่งเข้ามาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นจำนวน สามจุดแปดหก ดอลลาร์นะครับ ตีเป็นเงินบาทนะครับ ราคาณปัจจุบันประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาทนะครับ โดยคิดที่อัตราแลกเปลี่ยน สามสิบสองจุดหนึ่งห้า บาท ต่อ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับจะเห็นว่าเงินปันผลเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ จากมิถุนายนจนถึงกันยายน จาก หนึ่ง ดอลลาร์จุดห้าเก้าเนาะมาเป็น สองจุดหนึ่งหก แล้วก็ สองจุดแปดสาม จนมาเดือนปัจจุบันก็คือ สามจุดแปดหก ผมซื้อเรื่อยๆนะครับ เดือนละประมาณ สี่ร้อย บาทในหุ้นนี้ สามจุดแปดหก ดอล เงินต้นทุนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด บาทนะครับ ทีนี้ถ้าขายก็ได้กำไรอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบเก้า บาท ตีว่า เจ็ดร้อยสี่สิบ บาทนะครับ เพราะว่าราคาก็บวกจากตอนที่ซื้อมานะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองดูได้นะครับ เป็นหุ้นคล้ายๆ เจ อี พี คิว เลยปันผลทุกเดือนนะครับเพื่อนๆ มีหุ้นอื่นๆอีกนะครับ สามารถไปดูคลิปเต็มได้ที่ ช่องนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย